สนับสนุนความอร่อยโดย ใหม่ อีซู ดีแม็ก พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับบางครับบางเรียกบางเปียกพระประแดงอ่าจะบอกว่าเป็นเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งในเขตทุ่งครุก็บอกนี่เลยนะในเขตทุ่งครุนี้นี่เขตทุ่งครุป่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จะทุ่งคุทุ่งคุเอ่อพระประแดง
อาหารหลากหลายทุกอย่างมีหมดนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยให้บางแนะนำครับ มีอะไรบ้างบนโต๊ะเราวันนี้
บนโต๊ะก็มีข้าวหมกแพะ
มีข้าวหมกแพะนะครับนี่อย่างที่เห็นเนี่ยเป็นข้าวหมกแพะนะครับเห็นนะคุณผู้ชมเป็นข้าวข้าวหมกคือข้าวสีเหลืองครับแล้วก็มีข้าวหมก
ครับ แพะ ข้าวหมกไก่ย่างหาหากินยากอันนี้
ข้าวหมกไก่ย่าง อันนี้หากินยากทั้งหมกไก่ย่างและอะไรครับซุป
ก็มีซุปหาง
ซุปหางวัว
จ้ะ
แล้วก็
มัสมั่นเนื้อ
มัสมั่นเนื้อที่เห็นบนโต๊ะเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะมีอีกหลากหลายในร้านนะครับมีทุกอย่างที่เป็นอาหารอิสลามแต่จะไม่มีอย่างเดียวที่ผมถาม
ครับ
ก็เตี๋ยวแกงอ่าแค่มันมันวุ่นวายเพราะมันหลากหลายเยอะอยู่แล้วนะครับเปิดมากี่ปีครับพี่เปียกครับ
จ้ะ จ้ะ เปิดมาเกือบสามสิบปีแล้วครับ
เกือบสามสิบปีตรงนี้เลยป่ะครับ
ใช่ ตรงนี้เลยครับที่จะมาขายอาหารนี่คือว่าปู่ย่าตายายเนี่ยเป็นมุสลิมเวลาทำบุญเนี่ยเขาก็จะมารวมกัน
ครับ
ทำกับข้าวอะทำกับข้าวแกงอะไรต่ออะไรเราก็ไปช่วยเขา
อ๋อ ฮะฮะ ฮะ ง่ายๆงานบุญน่ะงานบุญอิสลามต่าง
ใช่ใช่ ใช่เราก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นแหละ
ๆอ่าฮะ
ไปช่วยเขาก็รักจำมา
อ่านอกจากสาขานี้แล้วมีที่ไหนอีก
มีสาขาที่บางกระบัว
อ่า
ตลาดบางน้ำผึ้ง
บาร์น้ำผึ้ง
หน้าร้านต้นไม้
ร้านต้นไม้
มาจ้า
นอกจากขายตรงนี้แล้วไปขายที่ไหนอีก
ตรงนี้ก็จะเป็นงานประจำปีพระสมุทรเจดีย์งานประจำปีหลวงพ่อโสธร
อย่างนี้จานละเท่าไหร่ครับ
อย่างนี้จะข้าวหมกแพะร้อยยี่สิบบาท
ถือว่าราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับอ่าต่อไปครับอันนี้ครับ
นี่ข้าวหมกไก่ย่าง
ครับผม
ข้าวหมกไก่ย่างนี่จะส่วนมากจะไม่ค่อยมี
ครับ
จะมีที่ในจังหวัดสมุทรปราการมีที่นี่ที่เดียว
ต่อไปเป็นซุปหางวัวครับ
ซุปหางวัว
หาทานยากเหมือนกัน
หาทานยาก
อ่า อ่านี่ครับท่านผู้ชมครับอย่างนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ ร้อยเดียวเอง
หนึ่งร้อยบาทคุณผู้ชม
ไม่แพง
แล้วนี่ครับมัสมั่น
มีมัสมั่นเนื้อ
มัสมั่นเนื้อ
อันนี้เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
จ้ะ
ฝากร้านเลยบังเปิดวันไหนปิดวันไหน
ก็ขอฝาก ถ้าผ่านมาทางพระประแดงตลาดบางน้ำผึ้งก็อย่าลืมแวะมาที่เปียกพระประแดงร้านอาหารสลาเปียกพระประแดงอยู่ติดกับบิ๊กซีพระประแดงเลยครับของเรา
ตรงข้ามกับโฮมโปรเปิดปิดวันไหนบ้างครับ
เราจะเปิดแปดโมงถึงสี่โมงเย็นจะปิดอาทิตย์กลางเดือนกับอาทิตย์ปลายเดือน
นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตพี่เปียกบางเปียกชิมหน่อย
จ้าได้เลยสบาย
นะครับ นะครับขออนุญาตชิมหน่อยต้องขอขอบคุณมากครับ
จ้า ครั บครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตบังเปียกชิมหน่อยนะครับโอ้โหหลากหลายวันนี้จัดมาเต็มที่นะครับแม่ขึ้นชื่อว่าบังเปียกพระประแดงและไม่ธรรมดาต้องบอก signature ร้านก็คือข้าวหมกไก่ย่างกับซุปไก่นะครับเดี๋ยวลองทานกันดูครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตครับจะมีน้ำจิ้มสองอย่างนะครับมีน้ำจิ้มหวานของข้าวหมกไก่กับน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้ม แจ่วไก่ย่างนะครับ ตักใส่ปากครับกลิ่นเครื่องเทศขึ้นจมูกเลยครับคุณผู้ชม อร่อยเลยทีเดียวครับจิ้มข้าวหมกไก่ เป็นน้ำจิ้มหวาน นี่สูตร เขาเรียกดั้งเดิมเลยนะเนี่ยน้ำจิ้มแบบนี้คุณผู้ชม อืม แล้วแต่ชื่นชอบ ชอบแบบแจ่วชอบแบบน้ำจิ้มหวานของดั้งเดิมของข้าวหมกไก่ เลือกได้ อร่อยทั้งสองน้ำจิ้มครับคุณผู้ชมซุปไก่ ที่เปียกจัดมาให้ เมื่ออร่อยครับ ต้องขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะครับพามาชิมของอร่อยบนถนนสุขสวัสดิ์เส้นนี้นะครับกับใหม่อีซูดีแบคพลานุภาพไร้ขีดจำกัดครับ